สวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสมัครขับ Bolt Driver หรือว่า Bolt ของคนขับนั่นเอง ที่เราสามารถขับรถหาเงินได้นะครับ ในคลิปนี้จะสอนแบบละเอียดทุกขั้นตอนล่าสุดในปี 2026 อัปเดตใหม่เลยนะ แนะนำให้เปิดอีกเครื่องหนึ่งดูแล้วก็ทำตามไปพร้อมกันทีละขั้นตอนเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากสมัครแล้วเดี๋ยวเราไปดูเอกสารที่ต้องใช้กันก่อนเลยนะครับผม
สำหรับเอกสารที่ต้องใช้ก็มีประมาณนี้นะครับ เป็นรูปที่ถ่ายไว้แล้ว หรือจะถ่ายสดๆก็ได้ ผมแนะนำให้ถ่ายภาพไว้ให้เรียบร้อย แล้วที่สำคัญเลยนะครับ รหัสผู้แนะนำตามนี้เท่านั้น จะสามารถสมัครผ่านง่ายขึ้นแน่นอน เพราะว่ามันเป็นรหัสจากตัวแทนการรับสมัครโดยตรงเลยนะครับ ผมแนะนำให้เปิดอีกเครื่องดูแล้วก็ทำตามไปพร้อมกันเลยนะครับผมทีละขั้นตอนนะครับ
สำหรับใครที่พร้อมแล้วเราไปดูวิธีการสมัครขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้
สำหรับลิงก์สมัครนะครับ ให้มากดที่เพิ่มเติมตรงใต้คำอธิบายนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมกดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ จะเห็นนี่นะครับผมลิงก์สมัครสีฟ้าตรงนี้ เป็นลิงก์สมัครคนขับ Bolt โดยตรงจากเจ้าหน้าที่ตัวแทนการรับสมัครนะครับ กดตรงนี้ได้เลยลิงก์สีฟ้านะครับ เพื่อเข้าไปสมัครนั่นเอง แล้วสำหรับใครที่ติดปัญหาอะไรสามารถสอบถามที่ไลน์ตรงนี้ได้นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่หน้าสมัครเป็นคนขับโดยตรงเลยนะครับ อันนี้นะครับผมจะเป็นลิงก์ของตัวแทนในการรับสมัครนะครับ ใครที่สมัครลิงก์นี้มันจะผ่านง่ายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาสมัครกันเลยนะครับผมสำหรับขั้นตอนแรกนะ นี่นะครับผมมาใส่อีเมลของเราที่เราใช้นะครับ อีเมลนะครับผมใส่ช่องนี้ไปเลย ส่วนช่องที่ 2 ตรงนี้นะครับ ใส่เบอร์มือถือของเรานะครับผมเบอร์โทรศัพท์จำนวน 10 ตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเลือกเมืองในการขับนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กยอมรับเป็นคนขับตรงนี้นะครับสำหรับเมืองนะครับผมก็หาจังหวัดที่ตัวเองขับได้เลยนะครับทุกคนแต่สำหรับใครนะครับที่หาจังหวัดของตัวเองไม่เจอนะ เราสามารถใส่กรุงเทพได้เลยนะครับ นี่นะใส่กรุงเทพไปเลยใครที่หาจังหวัดตัวเองไม่เจอนะ จะเป็นตัวอย่างนั่นเองนะครับผมใส่ข้อมูลของเราให้ครบถ้วนตามนี้อย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็กดสมัครเป็นคนขับปุ่มด้านล่างสีเขียวตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ก็ให้เรานะครับผมรับรหัสผ่าน SMS นะครับ กดอันแรกนะครับผมตรงนี้นะครับเขาจะส่งนะครับผมเป็นรหัส OTP ไปที่เบอร์ของเราที่เราได้ทำการกรอกไว้นะครับ ก็นะครับผมเอามาใส่ที่หน้านี้ได้เลยนะครับ ก็เอามากรอกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วมาหน้านี้ก็ให้เราใส่ข้อมูลรายละเอียดของเรานะครับ ก็จะเป็นชื่อและก็นามสกุลตามบัตรประชาชน ภาษาก็ให้เลือกเป็นไทยมันจะเลือกมาให้อยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วรหัสผู้แนะนำใส่ตามนี้นะครับ FUNNYL10 ก็เป็นรหัสจากผู้รับสมัครโดยตรงสำหรับใครที่ใส่รหัสตามนี้จะสมัครผ่านแน่นอนนะครับ ก็ต้องอธิบายเพิ่มเติมไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับรหัสผู้แนะนำใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับ FUNNYL10 ตามนี้นะครับทุกคนก็สำหรับใครที่กดลิงก์ด้านล่างมันก็จะใส่ให้อยู่แล้วนะครับผมมันจะทำให้เราสมัครผ่านง่ายขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นรหัสจากตัวแทนการรับสมัครคนขับโดยตรงเลยนั่นเองและเรายังได้โบนัสเงินฟรีด้วยนะครับถ้าเราขับรถตามจำนวนรอบที่เขากำหนดไว้แล้วที่สำคัญนะครับติดปัญหาตรงไหนสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงเลยลิงก์ด้านล่างนะครับสงวนสิทธิ์เฉพาะคนที่ใส่รหัสนี้หรือว่าสมัครตามลิงก์ด้านล่างเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็นี่นะครับมาเลือกประเภทรถของเรานะครับผมแล้วก็ผู้ผลิตนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกให้เป็นตัวอย่างให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนั่นเองนะครับผมใส่ข้อมูลรายละเอียดรถของเราให้ตรงตามเล่มทะเบียนนะครับใครที่ไม่มั่นใจสามารถเอาเล่มรถของเรามาเปิดได้เลยหรือว่าจะเป็นสำเนาเอามาดูก็ได้นะครับผมใส่รายละเอียดตามนี้ให้ครบถ้วนนะครับก็นี่นะครับผมจะเป็นตัวอย่างนะครับใส่รายละเอียดให้ครบตามนี้นะทุกคนเสร็จแล้วก็กดถัดไปปุ่มด้านล่างสีเขียวนะครับ เสร็จแล้วมาหน้าถัดไปหน้านี้นะครับให้เราใส่เลขบัตรประชาชน13หลักของเรานะครับตรงนี้ใส่ให้ครบถูกต้องนะครับแล้วก็จะมีเลขใบอนุญาตขับขี่ตรงนี้เหมือนกันใส่ให้ครบแล้วก็ถูกต้องนะครับและสำหรับใครที่มีใบขับขี่สาธารณะสามารถติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับผมแต่ใครไม่มีไม่ต้องติ๊กอะไรนะครับเสร็จแล้วนะครับผมกรอกข้อมูลครบถ้วนนะครับตรวจสอบให้ดีนะเสร็จแล้วกดตรงนี้ปุ่มสีเขียวได้เลยถัดไปนะครับ ถัดไปมาที่หน้านี้นะครับหน้านี้สำคัญมากนะครับก็จะให้เราอัปโหลดเอกสารสำคัญของเรานะครับเป็นเอกสารนะครับผมที่ใช้ในการสมัครนั่นเองก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับมีใบขับขี่มีรูปหน้าตรงนะครับ แล้วก็จะมีบัตรประชาชนของเรา แล้วก็จะมีเอกสารการจดทะเบียนก็คือ เล่มรถของเรานะครับผมเอกสารหน้าเล่มประมาณนี้นะครับจะใช้เป็นเล่มตัวจริงหรือว่าถ่ายเอกสารก็ได้เช่นกันนะครับ สำหรับเอกสารสำคัญที่ต้องอัปโหลดเลยนะครับจะเห็นว่ามันจะมีดอกจันต่อท้ายตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับอันที่จำเป็นต้องอัปโหลดต้องอัปโหลดให้หมดนะครับผมสำหรับอันไหนที่ไม่มีดอกจันต่อท้ายเราไม่จำเป็นต้องอัปโหลดก็ได้นะครับเห็นไหมครับผมว่ามันจะมีดอกจันต่อท้ายอันนี้คือเอกสารสำคัญที่จำเป็นต้องอัปโหลดนะครับผมส่วนอันที่ไม่มีนะครับไม่ต้องอัปโหลดก็ได้นะครับผมสำหรับวิธีการอัปโหลดนะครับผมก็นี่นะครับกดอัปโหลดไฟล์แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้กล้องของเราถ่ายเอกสารสดๆไว้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีเอกสารวางอยู่ตรงหน้าเราก็กดกล้องนี้ถ่ายได้เลย แต่อันที่ผมแนะนำเลยจะเป็นอันนี้นะครับ อัปโหลดด้วยรูปภาพนะครับ คือเราจะถ่ายเอกสารไว้อยู่แล้วนะครับผมและเอามาโหลด เอามาอัปโหลดตรงนี้นะครับ มันจะชัดกว่านะครับ แล้ววิธีอัปโหลดก็กดรูปภาพแบบนี้ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็เลือกเอกสารของเรานะครับ อย่างเช่นเป็นอันแรกอันนี้ก็กดอัปโหลดแบบนี้ไปได้เลยนะครับ กดยืนยันด้านล่างนะครับ เห็นว่าข้อมูลชัดเจนที่สำคัญเลยคือต้องถ่ายเห็นให้ครบและชัดเจนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับสำหรับเอกสารตรงนี้ใช้เป็นเล่มตัวจริง หรือว่าจะเป็นเอกสารที่ถ่ายไว้ก็ได้ เอกสารหน้าเล่มได้นะเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยนะครับผมแบบนี้ก็คือเราอัปโหลดแล้วจะขึ้นแบบนี้ไล่อัปโหลดให้ครบทุกอันเลยสำหรับอันที่มีดอกจันต่อท้ายแบบนี้คือต้องอัปโหลดนะครับ สำหรับรูปของเรานะครับผม แนะนำให้เป็นรูปหน้าตรงเหมือนถ่ายบัตรประชาชนนั่นเอง ใครอัปโหลดครบเสร็จแล้วกดถัดไปปุ่มสีเขียวด้านล่างได้เลย สำหรับหน้าถัดไปหน้านี้จะเป็นหน้าสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับประเภทการเรียกเก็บเงินอันแรกตรงนี้นะครับผมให้เราติ๊กเป็นบุคคลธรรมดานี่นะครับเลือกบุคคลธรรมดาได้เลย ส่วนที่อยู่นะครับใส่ตามบัตรประชาชนของเราได้เลย และก็ชื่อเจ้าของบัญชีธนาคารก็คือชื่อเรานะครับใส่ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วหมายเลขบัญชีธนาคารใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นชื่อธนาคารของเรานั่นเองตรงนี้ก็เลือกชื่อธนาคารของเราได้เลยว่าเราใช้ธนาคารอะไรอยู่ตรงนี้แนะนำว่าข้อมูลต้องตรงกันนะครับชื่อเรากับชื่อบัญชีต้องตรงกันนะครับจะสมัครผ่านแน่นอนนะครับ ใครที่ใส่ข้อมูลของเราครบเรียบร้อยตามที่ผมบอกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่บัญชีธนาคารเลขธนาคารของเราเลื่อนลงมาให้สุดจะเห็นตรงนี้นะครับถัดไปก็คือสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับหน้านี้นะครับ หลังจากสมัครตามที่ผมบอกทุกขั้นตอนรอทาง Bolt ติดต่อกลับมาทางอีเมลไม่นานครับถ้าสมัครผ่านลิงก์นี้บางคน5นาทีบางคน10นาทีก็ผ่านแล้วบางคนก็1วันแนะนำให้รอก่อนนะครับผมสำหรับขั้นตอนนี้ หลังจากที่เราสมัครผ่านเขาก็จะติดต่อเรามาทางอีเมลประมาณนี้ให้เราเข้ามาตั้งรหัสผ่านได้เลยผ่านอีเมลของเรานั่นเองนะครับ ตั้งรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมเข้ามาดาวน์โหลดแอปคนขับนะครับตรงนี้นะครับผมจะเป็นแอปคนขับนั่นเองชื่อตามนี้ได้เลยโหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับชื่อตามนี้ เข้ามาในแอปแล้วก็สามารถเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยปุ่มสีเขียวและก็เลือกเลยว่าเราจะเข้าด้วยอีเมลหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็เลือกได้เลยนะครับถ้าเป็นอีเมลก็กรอกอีเมลของเราหรือว่าจะรับลิงก์เข้าสู่ระบบก็ได้หรือว่าถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปขับหาเงินได้เลย
สอนรับงาน Bolt สำหรับมือใหม่ใครที่สมัครผ่านแล้วดูคลิปนี้ครับเปิดแสดงการออนไลน์รองานเข้าจะเป็นเสียงแบบนี้ กดรับงานและขับไปรับ แผนที่มี 2 แบบ Google Map กับในตัวแอป Bolt ถึงจุดรับ กดมาถึงลูกค้าขึ้นรถแล้ว กดเดินทางได้เลยครับ ส่งลูกค้าถึงที่หมายอย่างปลอดภัย อย่าลืมกดจบงานปุ่มด้านล่าง เสร็จแล้วรอรับงานต่อไปได้เลยครับ ใครที่สนใจสมัครดูคลิปก่อนหน้าได้เลยครับ